นี่คือความสวยงามของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาครับทุกคน เรากำลังจะล่องกลางทะเล สี่ วันข้ามน่านน้ำสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานะครับ และเรากำลังจะเจอจุดที่ลึกที่สุดของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาครับ อยู่ที่ แปดพันสามร้อยห้าสิบ เมตรครับ หรือว่า แปด กิโลเมตรกว่าๆลึกลงไปข้างล่างครับ ความลึกระดับนี้แรงดันน้ำบีบทุกอย่างละเอียดหมดครับ สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็นทะเลอาถรรพ์จริงๆ หรือว่าเป็นเรื่องแต่งให้นิยายขายดี ทุกคนลองคอมเมนต์มาดูครับ แต่จากหลักฐานการพบซากเรือซากเครื่องบินเนี่ยเฉพาะเกาะเบอร์มิวดารอบๆเกาะเนี่ยสามร้อย กว่าลำครับ ส่วนหนึ่งก็จะอ้างอิงเกี่ยวกับสนามแม่เหล็กนะครับแถบๆนี้ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งทางวิทยาศาสตร์ก็เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ยังไม่ทันสมัยในยุคนั้นครับ ทะเลสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยมีเขตเชื่อมต่อกับมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับ แต่เขตสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยลึกกว่ามหาสมุทรแอตแลนติกอีกครับ แล้วก็มีเรื่องเล่าอาถรรพ์มากมายครับที่เอาไปสร้างหนังเป็น The Pirate of Caribbean ก็มี เช่น พวกตำนานของคราเคนพวกตำนานงูยักษ์ต่างๆ เรือต้องอาศัยระบบนำทางที่เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ดาวเทียมอะไรเยอะแยะมากมายครับที่ทันสมัยมากๆ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปเรือของเราจะล่องเข้าสู่ทะเลอาถรรพ์อย่างจริงจังครับ เดี๋ยวกลับห้องไปแต่งตัวครับ คืนนี้ผมมีแสดง สอง โชว์นะครับ ระหว่างเราแสดงมานั่งเล่นในห้องครับ ใช้อินเทอร์เน็ตเทรดนิดนึงครับ ข้างนอกเริ่มมืดแล้วนะครับ อินเทอร์เน็ตบนเรือเนี่ยเป็นระบบ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ไม่ฟรีนะครับ เดี๋ยวมาเทรดหาค่าอินเทอร์เน็ตกันนิดนึง ที่ผมเทรดเนี่ยเป็นการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศนะครับ อ้างอิงจากข่าวเศรษฐกิจทั่วโลกครับ แล้วก็ไฮไลท์ที่ง่ายที่สุดในการเทรดของผมก็คือผมมีสัญญาณในการนำทางครับ โคตรง่ายสมัยใหม่นี่สมัยนี้มีเทคโนโลยีมากมายครับ จังหวะไหนน่าเข้าก็จะมีลูกศรเตือนขึ้นมาครับ แต่ตัวสัญญาณเนี่ยมีแบบฟรีกับไม่ฟรีนะครับ ใครที่อยากจะเทรดเนี่ยแนะนำให้ไปศึกษาก่อนนะครับ แล้วก็ตัวสัญญาณเนี่ยมีความแม่นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับเนี่ยอย่างวันนี้ผมได้มาประมาณ พันห้าร้อย ครับ ใครอยากศึกษาเนี่ยแอดเข้ากลุ่มผ่าน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลยครับ แล้วก็ทักบอกแอดมินได้เลยว่าดูมาจากคลิปนี้ ในกลุ่มก็จะมีโค้ชสอนตั้งแต่ไม่เป็นเลยครับ มีไลฟ์สดสอนด้วย เปิด account วันนี้รับสัญญาณ หนึ่ง นาทีฟรีด้วยครับ